สวัสดีครับทุกท่าน ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามือของผม ทุกท่านครับ วันนี้ สิ่งที่ผมตัดสินใจที่จะขึ้นเวทีปราศัยเวทีใหญ่ในวันนี้ ผมอยากชวนให้ทุกท่าน มองไปรอบๆเราเห็นตึกสูงเราเห็นสนามกว้าง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำให้ทุกท่านเห็น ประชาชน สร้างปราสาทแต่พวกเขาได้อยู่ในสลัม ประชาชนสร้างความมั่งคั่งแต่พวกเรากลับถูกทิ้งให้อยู่กับความยากจน ประเทศนี้ เรามีงบประมาณปีละ 3.2 ล้านล้านบาทต่อปี งบประมาณที่ใช้ดูแลชีวิตของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ถ้าเราเป็นคนธรรมดา เป็นตาสีตาสาเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นข้าราชการ เป็นผู้ใช้แรงงานเป็นชาวนา เราจะได้งบประมาณในการดูแลชีวิตของเรา อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทต่อปี แต่ทุกท่านทราบใช่ไหมครับ ว่ามีครอบครัวหนึ่ง ซึ่งได้รับงบประมาณอยู่ปีละ 30,000 ล้านบาทต่อปี สิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเหลื่อมล้ำที่สำคัญสำหรับประเทศนี้ สิ่งที่ผมอยากย้ำให้ทุกท่านเห็นภาพ ประเทศไทยมี3ลักษณะที่แสดงถึงความอัปลักษณ์ของประเทศนี้ ความอัปลักษณ์อย่างที่หนึ่ง นั่นคือการเกิดรัฐประหารบ่อยครั้ง7 ปี 8 ปีเกิดครั้งหนึ่ง เลือกตั้งมาก็ถูกทำการรัฐประหาร นี่คือความอัปลักษณ์ ความเหลื่อมล้ำทางการเมืองมหาศาลที่เกิดขึ้น ตั้งพรรคการเมืองมาก็ถูกยุบพรรค เลือกนายกรัฐมนตรีมาก็ถูกตัดสิทธิ์ ย้อนกลับไปในอดีตมีรัฐประหารหลายครั้งนี่คือความอัปลักษณ์อันที่หนึ่ง ความอัปลักษณ์อันที่สองคือจารีตประเพณีอนุรักษ์นิยม เกิดมาเหลื่อมล้ำต่ำสูง การคงอยู่ของสถาบันกษัตริย์ทั่วทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสวีเดนญี่ปุ่น นอร์เวย์เดนมาร์กแม้กระทั่งประเทศไทย มีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นการยืนยัน confirm ว่ามนุษย์แตกต่างกันโดยกำเนิด เพราะฉะนั้นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งถ้าเราจะพูดถึงความเสมอภาคของมนุษย์โดยกำเนิดที่เท่าเทียมกัน ความอัปลักษณ์อันที่สาม คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ประเทศไทยไม่ว่าคุณจะเถียง หรือว่าจะไปเอาชุดข้อมูลที่ไหนมาสิ่งหนึ่งที่เราสามารถยืนยันได้เหมือนกันครับพี่น้อง คือความเหลื่อมล้ำที่เราติดอันดับโลกติดท็อป 5 5 อันดับแรกของโลกมาหลายปีติดต่อกัน สาเหตุใหญ่อันดับหนึ่งก็คือการที่เราไม่มีรัฐสวัสดิการเราไม่มีสวัสดิการพื้นฐานสำหรับประชาชนที่ทุกคนพึงมี สามอัปลักษณ์สามข้อนี้ทุกท่านครับ ในประเทศอื่นทั่วโลกทั่วไป มีเพียงแค่หนึ่งอัปลักษณ์ข้อเดียวประชาชนก็ทนไม่ได้แล้ว มีเพียงความอัปลักษณ์ด้านการเมืองรัฐประหารบ่อยครั้งประชาชนก็ทนไม่ได้ มีความอัปลักษณ์ด้านจารีตประเพณีเพียงข้อเดียวก็ทนไม่ได้เหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจประชาชนก็ทนไม่ได้ แต่ด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้น คนไทยถูกทำให้ยอมจำนนกับสามอัปลักษณ์สามข้อนี้โดยที่ไม่สามารถตั้งคำถามอะไรได้เลยเพราะว่าอำนาจอันล้นฟ้าของรัฐบาลอำนาจนิยมที่ได้รับการค้ำจุนของสถาบันกษัตริย์ที่ค้ำจุนจารีตประเพณีนี้ไว้อยู่ทำให้เราต้องยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไข ทุกท่านครับ วันนี้ผมกวาดสายตาไป สิ่งที่ผมเห็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ อาชีพของผม คือการสอนหนังสือเพื่อทำมาหากิน ด้วยหัวจิตหัวใจของครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาถูกดำเนินคดีเราก็ไม่พอใจ เราก็ไม่สบายใจ ผมคุยกับลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งถูกดำเนินคดีตั้งแต่การต้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่ปี 57-58 เขาเป็นเด็กที่เรียนเก่ง เรียนธรรมศาสตร์เกรดเฉลี่ย 3.8 ทุกท่านครับมองด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าเขาเป็นเด็กเก่ง เป็นคนที่รักดีเป็นคนที่มีอนาคต แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขา ทุกท่านครับ เขาเรียนจบในช่วงวิกฤตโควิด -19 ไม่สามารถหางานได้ หลายบริษัท ก็ตั้งข้อกล่าวหาว่าการที่เขาถูกหมายถูกดำเนินคดีนี้เขาคือคนไม่ดี เขาคือคนที่ไม่สมควรที่อยู่ในองค์กร ในฐานะครูบาอาจารย์ผมมองมาผมก็เศร้าใจ ผมคุยกับเขาฉันมิตรฉันสหายที่มีอุดมการณ์ร่วมกันผมถามเขาตรงๆว่า จริงอยู่ เรารักประชาธิปไตยเราต้องการสังคมที่เสมอภาค แต่พวกเราต้นทุนไม่สูง เราล้มเหลวไม่ได้เราผิดพลาดไม่ได้ นักศึกษาท่านนี้มาจากต่างจังหวัด ฐานะที่บ้านค่อนไปในทางยากจน ผมไม่แน่ใจว่าเขาต้องฝ่าฟันอะไรมามากมายขนาดไหนกว่าเขาจะเข้าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กว่าเขาจะเรียนจบได้กว่าเขาจะกู้กยศก็ต้องประจานความจนนับครั้งไม่ถ้วนกว่าที่เขาจะเรียนจบได้ เหมือนกับทุกท่านที่นั่งตรงนี้ครับ นี่คือความเจ็บปวดที่ทุกท่านเห็นผมถามเขาตรงๆว่า ถ้าคุณเลือกได้อีกครั้ง วันนั้นถ้าเราเงียบแล้วเราอยู่เป็น วันนั้นถ้าเราไม่ตั้งคำถาม วันนั้นถ้าเราก้มหัว แล้วก็ยอมต่อผู้มีอำนาจ ไม่ชูสามนิ้วไม่ประท้วงปล่อยให้เหตุการณ์วันนั้นผ่านไป ถ้าเลือกได้อีกครั้งจะทำไหม ทุกคนครับสิ่งที่นักศึกษาของผม มิตรสหายของผมตอบกลับมา มันเป็นสิ่งที่แทงใจผมมากจนทำให้ผมต้องขึ้นมาในเวทีวันนี้เพื่อที่จะถ่ายทอดสิ่งนี้ เขาบอกผมว่า ใช่ครับ ผมมาในครอบครัวที่ยากจน ผิดพลาดครั้งหนึ่งชีวิตผมก็ตาย ครอบครัวของผมต้องแบกรับภาระอะไรอีกเยอะถ้าผมไม่สามารถที่จะหางานทำได้ ในเวลา 2-3 เดือนบ้านผมก็ตาย ชีวิตของผมเปราะบางมาก บางครั้งผมก็เคยคิดเหมือนกัน ว่าการเมืองอาจจะเป็นเรื่องของคนที่ปลอดภัยเรื่องของคนที่มีเงินที่สามารถออกมาได้ แต่อาจารย์เชื่อไหม สำหรับเด็กบ้านนอกจนๆ ที่มีความฝันอย่างผม เขาบอกว่า ต่อให้ผมเลือกได้อีกล้านครั้ง ผมก็จะต้านเผด็จการอีกครั้งหนึ่งจะต้านอีกครั้งหนึ่งต่อให้ชีวิตจะย่ำแย่ยากลำบากขนาดไหนต่อให้เราจะเกิดมายากจนข้นแค้นขนาดไหนต่อให้ชีวิตเราจะไม่มีกินต้องกู้กยศต้องประจานความจนอะไรมากมาย ต่อให้จะต้องคุกเข่าขอความเมตตากี่ครั้งในชีวิตปกติแต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ออกมาสู่ปริมณฑลทางการเมืองเมื่อต่อสู้ทางการเมืองต่อให้อีกล้านครั้งเขาก็จะตัดสินใจเหมือนเดิม ทุกท่านครับ นี่คือสปิริตนี่คือความฝันของคนรุ่นใหม่ มันเป็นเรื่องน่าละอายมาก ถ้าเราจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบ ที่รุ่นนี้ ถ้าเราจะปล่อยให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นต่อไปซ้ำอีกเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับที่พ่อแม่เราบอกสอนเราให้เราอยู่เป็นบอกสอนให้เรายอมจำนนให้เราคุกเข่าค้อมหัวแต่วันนี้ไม่ครับวันนี้คนรุ่นใหม่ต้องยืนขึ้น เมื่อเรายืนขึ้น เราจะเห็นว่าศัตรูของเราตัวเล็กนิดเดียว และเรามีอำนาจมากมายขนาดไหนมีศักยภาพมากมายขนาดไหนในการที่จะตั้งคำถามสิ่งเหล่านี้ อีกเรื่องที่ผมอยากเล่าครับ เมื่อประมาณเดือนกันยาผมมีโอกาสไปร่วมชุมนุม นะครับวันที่19กันยา ผมพบผู้ปกครองนักศึกษาผม เขาเดินเข้ามา และเขาบอกว่า ขอบคุณอาจารย์มาก เพราะอาจารย์สอนลูกผมแบบนี้ ลูกผมก็เลยมีจิตใจรักและเข้าใจประชาธิปไตย แต่สิ่งที่ผมบอกคุณพ่อคนนั้นครับ ผมอยากบอกคุณพ่อว่า ในนี้มีคุณพ่อคุณแม่มาไหมครับขอเสียงคุณพ่อคุณแม่หน่อย คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายนะครับเราไม่ได้มีเฉพาะ เด็กและเยาวชนสิ่งที่ผมบอกคุณพ่อของนักศึกษาผมในวันนั้นครับ สิ่งที่ผมบอกไป คุณพ่อครับ ผมสอนหนังสือ ผมเจอเด็กเป็นร้อยคนเป็นพันคนในแต่ละปี สอนเสร็จก็มีทั้งก้าวหน้ามีทั้งล้าหลัง มีทั้งยืนหยัดมีทั้งค้อมหัว มีทั้งสนใจแล้วก็ไม่สนใจ ผมเจอเด็กคนหนึ่ง เต็มที่ทั้งชีวิตทั้งเทอมก็เพียงแค่50ชั่วโมงเท่านั้น นักศึกษาคนไหนเรียนวิชาเลือกกับผมเยอะก็อาจจะเจอกัน100หรือ150ชั่วโมงทั้งชีวิต อาจารย์คนหนึ่งที่เจอนักศึกษา เพียงแค่100หรือ150ชั่วโมงทั้งชีวิตหรือเพียงแค่5หรือ6วันถ้าคิดเป็นเวลา24ชั่วโมงต่อวัน ผมไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้หรอกครับ เด็กคนนี้ ลูกของคุณพ่อคนนี้เขารักประชาธิปไตยเขายืนหยัดก็เพราะคุณพ่อ เพราะคุณพ่อเองเพราะคุณแม่เพราะคุณป้าเพราะคุณย่าคุณยายนะตรงนี้ เพราะว่าทุกคนครับ ผมเชื่อว่าทุกครอบครัว เราสอนเด็ก สอนลูกหลานของเรา ให้รักความยุติธรรม สอนให้ลูกหลานเรารักความยุติธรรมสอนให้ลูกหลานเขารักของเราปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าสอนให้ลูกหลานของเรายืนหยัดต่อความไม่ถูกต้องมีครอบครัวไหนไหมครับสอนว่าถ้าใครคิดต่างให้โบกปูนแล้วเอาไปถ่วงแม่น้ำโขง มีไหมครับผมเชื่อว่าไม่มีแม้แต่ครอบครัวที่มีความคิดเป็นฝ่ายขวาเป็นสลิ่มก็คงไม่เคยสอนลูกว่าลูกถ้าเกิดทะเลาะกับเพื่อนนะให้เอาโบกปูนแล้วเอาเขาไปถ่วงแม่น้ำโขงแล้วฆ่าล้างโคตร ไม่มีครอบครัวไหนสอนแบบนั้นครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำครับความดีงามของเยาวชนวันนี้ที่เขาออกมาตั้งคำถามได้ที่เขาออกมาพูดมาทวงถามถึงความเสมอภาคได้ ก็เพราะความเชื่อของคุณพ่อคุณแม่ เป็นสิ่งที่เราส่งต่อความฝันความหวังที่เรามีมาก่อนหน้านี้ ทุกท่านครับ ในประเด็นท้ายที่ผมอยากจะฝากถึงทุกคนอีก นะครับ ประเทศนี้นอกจาก3อัปลักษณ์ที่เราเผชิญอยู่ มีอยู่4เสาที่ค้ำยันความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย เสาตัวที่1คือความยากจนความเปราะบางทางเศรษฐกิจ ทุกท่านครับ ครัวเรือนไทย รายได้เฉลี่ยเลี้ยงดู3ชีวิต คิดแล้วอยู่ที่ 26,000 บาทต่อเดือน นี่คือสิ่งที่คนไทยครอบครัวหนึ่งมี แต่ว่าค่าใช้จ่าย ต่อหนึ่งครอบครัว3ชีวิตคำนวณมาครับจากหน่วยงานที่เป็นทางการบอกว่าต้องชีวิตหนึ่ง 9,000 บาทคิดแล้วคือ 27,000 บาทต่อเดือนนั่นหมายความว่ามีครอบครัวไทยกว่า 60% ที่เกิดมาติดลบตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันสุดท้ายไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้แม้แต่วันเดียว พวกท่านจำได้ไหมครับวันที่ 30 เมษายน 2563 วันที่ฝนตกเทกระหน่ำในฤดูร้อนมีสุภาพสตรีท่านหนึ่งชื่อว่าปลายฝน ปลายฝนเป็นผู้ใช้แรงงานที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ปลายฝนอายุ 19 ปีเหมือนกับ พี่น้องเยาวชนของเราที่อยู่ตรงนี้ ปลายฝนอายุ 19 ปีมีลูก1คน ปลายฝนปิดชีวิตของตัวเองด้วยการผูกคอฆ่าตัวตาย และในช่วงเวลานั้นไม่ได้มีปลายฝนคนเดียว เราอาจจะพอใจที่จะอธิบายได้ว่าปลายฝนอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างเราจะพอใจที่จะอธิบายได้ว่าปลายฝนไม่พอเพียงปลายฝนไม่รู้จักออมทำไมไม่สามารถเอาเงินหาเงินอะไรต่างๆมาหาเลี้ยงดูจ่ายค่านมให้ลูกแต่ลองคิดกลับกันสิครับทุกท่าน ชีวิตของคนอายุ 19 ที่ต้องปิดชีวิตตัวเองเขาต้องสิ้นหวังขนาดไหนและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้การปกครองของรัฐบาลนายประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นี่คือความเปราะบางอย่างแสนสาหัส ติดลบไปครับเลี้ยงดูเด็ก1คน0ถึง18 ปีใช้เงิน 1,200,000 บาทไม่มีครอบครัวไหนหรอกครับมีไม่กี่ครอบครัวที่เคยจับเงินล้าน นี่คือความเปราะบางที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ ประเทศนี้ครับ เราบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนแต่ทุกท่านทราบใช่ไหมครับว่าคนที่ทำงานหนักที่สุดในประเทศนี้ก็คือพี่น้องเสื้อแดงที่นั่งอยู่ตรงนี้ ผู้คนยากจนมหาศาลแรงงานนอกระบบ คนขายน้ำเต้าหู้คนขายข้าวมันไก่พี่น้องเกษตรกรชาวนาพี่น้องในโรงงานอุตสาหกรรม สร้างประเทศนี้ขึ้นมาทำงานสัปดาห์หนึ่ง50 60 70 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คนที่รวยที่สุดในประเทศนี้ทำงานสัปดาห์ ละกี่ชั่วโมง คนที่รวยที่สุดในประเทศนี้ อย่าว่าแต่สัปดาห์กี่ชั่วโมงเลยปีหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมงถึงได้มั่งคั่งมากมายมหาศาลขนาดนี้ แต่พี่น้องผู้ใช้แรงงานทำงาน50 60 70 ชั่วโมงอยู่กับความยากจนสร้างปราสาทแต่ได้อยู่ในสลัมอย่างที่ผมได้กล่าวมาสร้างความมั่งคั่งแต่ถูกทิ้งไว้ความยากจนพอยากจนสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาครับพี่น้องคือความไร้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มนุษย์ถูกแบ่งลำดับชั้นด้วยสวัสดิการ มีเงินก็สามารถจ่ายโรงเรียนที่แพงได้ ซื้อโรงพยาบาลเลยก็ยังได้ แต่ไม่สามารถที่จะทำให้กำแพงของประเทศนี้เตี้ยลง มนุษย์ถูกแบ่งชนชั้นกันประเทศไทยครั้งหนึ่งเคยบอกว่าความเหลื่อมล้ำเป็นสิ่งที่เป็นปกติธรรมดาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เกิดมาอย่างไรก็ต้องตายแบบนั้น แต่เชื่อไหมครับ เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วมีนโยบายหนึ่งที่เราเคยบอกว่ามันไม่สามารถเป็นไปได้นโยบายที่จะทำให้ เถ้าแก่ร้านทอง เกษตรกรผู้ใช้แรงงานคนเข็นผักในตลาดสามารถที่จะรักษาพยาบาลฟรีทั่วหน้าทั่วกันได้ ใช่ครับผมกำลังพูดถึงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ชนชั้นนำเคยบอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่หลักประกันสุขภาพทั่วหน้านี้ทำให้คนสามารถลืมตาอ้าปากได้ทำให้คนไม่ต้องขายตัวขายนาเพื่อที่จะมารักษาพ่อแม่เมื่อเป็นมะเร็ง สิ่งเหล่านี้คืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมากว่า7 ปีความเหลื่อมล้ำมากมายกลุ่มทุนมั่งคั่งขึ้นมหาศาลแต่คนส่วนมากกลับถูกทิ้งอยู่กับความยากจนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ถูกทำลาย ไม่ซ้ำไปกว่านั้นสิ่งที่เราเห็นคือเสรีภาพทางการเมืองก็สูญหาย และสิ่งที่เราอยากจะย้ำสุดท้ายในวันนี้ ประเทศไทยแทบไม่ได้ต่างจากการเลิกทาสเลิกไพร่เมื่อ100 กว่าปีก่อนเลย ถ้าคุณเกิดมาอยู่ในครอบครัวชนชั้นกลางระดับบนหรือว่าชนชั้นสูง
อยากจะมีชีวิต ให้คุณ
คุณก็สามารถที่จะตามหาความหมายของจักรวาลได้แต่ถ้าคุณเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ยากจน ต่อให้รักดีแค่ไหนก็ได้แค่ทำงานเซเว่น ทำงานให้เจ้าสัวมันมั่งคั่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นคนเราจึงถูกกักขังด้วยชาติกำเนิดมีสิ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะทำให้ความรวยและความจนโดยกำเนิดของเราเป็นโมฆะได้นั่นคือการสร้างรัฐสวัสดิการทั่วหน้าครบวงจร รัฐสวัสดิการทั่วหน้าครบวงจรครับพี่น้องข้อเสนอนี้ไม่ได้เป็นข้อเสนอที่ใหม่ปรีดีพนมยงค์เคยเสนอเมื่อปี 2475 แต่รัชกาลที่ 7 บอกว่าประเทศไทยเราไม่เคยมีคนต้องอดตายคนอดตาย มีแค่คนที่ไม่สามารถอ้าปากได้แม้แต่สุนัขจรจัด เข้าไปในวัดก็ยังสามารถที่จะไปขอข้าวพระกินได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีรัฐสวัสดิการ ข้อเสนอของปรีดีพนมยงค์ง่ายมากครับพี่น้องจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนให้ทุกคนปลอดภัยวันนั้นเสนอให้ประชาชนทุกคนมีเงินเดือนเดือนละ20 บาท เทียบเป็นเงินไทยปัจจุบันคือ 4,000 บาท ทุกท่านครับข้อเสนอนี้ ในทางสากลเขาเรียกว่า Universal Basic Income เงินเดือนพื้นฐานทั่วหน้าซึ่งเป็นข้อเสนอที่ก้าวหน้าที่สุดในโลกปัจจุบันที่รัฐบาลฟินแลนด์กำลังทดลองอยู่หลายประเทศทดลองอยู่แต่ไทยเสนอเมื่อ80 กว่าปีก่อนแต่ชนชั้นนำไทยไม่ต้องการครับ เขาต้องการให้เราเป็นเศษดินเป็นผงธุลีดินชั่วนาตาปีไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เราส่งเสียงจากดินถึงฟ้าให้เขาได้ยิน ว่าชีวิตของพวกเรา เราสร้างความมั่งคั่งในประเทศนี้แต่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลย เราขอคำเดียวคำสุดท้ายครับรัฐสวัสดิการเงินจากบาทแรกถึงบาทสุดท้ายของประเทศนี้ ต้องเอามาบรรจุพยาบาลไม่ใช่นายพล เอามาเลี้ยงดูครอบครัว20 ล้านครอบครัวไม่ใช่หนึ่งครอบครัว ต้องการโรงเรียนอนุบาลต้องการรถเมล์ไม่ใช่เรือดำน้ำ เหนือสิ่งอื่นใดครับเราต้องการประชาธิปไตยหาใช่เผด็จการครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับผม